คลิปนี้ผมแนะนำพัดลมสำหรับการพกพา สามารถปรับความแรงลมได้ ปรับสายได้ และสามารถถอดแบตเตอรี่มาเป็น power bank ได้ ที่มีขนาด 10,000 มิลลิแอมป์และพัดลมขนาดเล็กที่มีฟังก์ชันเป็นทั้งพัดลมและไฟส่องสว่างในตัวเดียวกัน มีรีโมทควบคุมการทำงาน ใช้ได้ทั้งแบบแขวนและแบบตั้ง
สวัสดีครับ Gong Journey กับ Camping Gear EP ที่ 6 นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำหรือว่าแชร์สำหรับพัดลมเคลื่อนที่สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ จะมีทั้งหมด 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ แต่ละแบบแต่ละสไตล์มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ จะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อว่า Opolar เนาะขนาดของมันเนี่ยจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือ นอกจากมันพกพาได้แล้วเนี่ย มันสามารถที่จะถอดแบตเตอรี่ของตัวมันเองเนี่ยเป็น power bank ได้นะครับ นี่ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบ power bank พกพา ซึ่งความจุของ power bank นะครับ ก็จะอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวนี้กันครับ อันดับแรกเลยเนี่ยพัดลมตัวนี้มันสามารถที่จะปรับระดับแรงลมได้หมด 4 ระดับนะครับ จะมีระดับ 1 2 3 4 แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ จะมี 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถกดส่ายได้ 45 องศากับ 90 องศา และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พัดลมตัวนี้มันสามารถเราเอา USB Type C มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นต่อใช้งานกับแหล่งจ่าย ไม่ว่าจะเป็น power bank หรือว่าแหล่งจ่ายไฟก็แล้วแต่ มันสามารถที่เสียบแล้วก็ใช้งานเป็นพัดลม นอกจากที่เราไม่ใช้แบตเตอรี่สำรองก็ได้ นอกจากตัวพัดลมที่มีฟังก์ชันสามารถปรับได้ 45 กับ 90 องศาใช่ไหมครับ ตัวพัดลมเองเนี่ยมันสามารถที่จะปรับมุมเงย มุมคว่ำได้นะครับ เพื่อสามารถปรับให้มันกดต่ำหรือพอดีกับ จะโดนตัวโดนหน้าอะไรปรับได้หมดเลยนะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่หรือถอดออกมาเป็น power bank นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานโดยที่พอร์ตตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นพอร์ต USB Type A นะครับ เราสามารถที่เอาอุปกรณ์ที่ใช้ USB Type A มาต่อใช้งานได้เลย ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะชาร์จไฟเราก็มาเสียบตรงนี้นะ ตรงช่อง Input เป็น USB Type C นะครับ โดยที่เจ้าตัวที่เป็นแบตเตอรี่หรือ power bank ตัวนี้ที่เราใช้งานเนี่ย มันจะมีstatus การใช้งานบอกอยู่นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บ ก็คือเป็น on ตัวนี้ก็คือจะมีไฟแสดงนะครับ จะมี 30% 60% แล้วก็ 100%นะครับ จะบอก แล้วในกรณีที่เราจะปิดใช้งานก็คือเราก็แค่กด 1 ที นี่ครับ กด 1 ทีก็จะปิดแล้ว เหมือนกันเวลาเราใช้งานพัดลมเนี่ย เราก็กดตรงนี้ก่อน on เพื่อไฟขึ้น แล้วเราค่อยเปิด power ที่พัดลม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานในการเปิดใช้งานของเจ้าพัดลมพกพาตัวนี้นะครับ กด on ปุ๊บสถานะขึ้น แต่แล้วถ้าจะใช้งานพัดลมนะครับ เราก็มากด power นี้ก่อนหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นว่าพอกด power เสร็จปุ๊บก็จะเป็นแรงลมระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับที่ 4 และกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นระดับ safety ซึ่งจะมี safety เนี่ยก็คือมันจะมีความแรงลมที่ต่างกัน แล้วก็การใช้งานที่มันแตกต่างกันนะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเลือกเวลาการใช้งานเราก็กดตรง timer ตรงนี้ มันก็ขึ้นสถานะมาให้ตรงนี้ โอเค เราตั้งไว้ใช้งานหมด 8 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้งานเรากดปิด นอกจากนั้นเนี่ยยังมีระบบการส่ายเนาะ เรากด 1 ครั้งนะครับ ผมเปิดไปที่ 1 ก่อน โอเค ตอนนี้เราดูที่แรงลมระดับ 1 นะครับ เปิด 1 ครั้งปุ๊บ มันจะทำการส่ายอยู่ที่ 45 องศาก่อนนะครับ โดยที่มันจะเริ่มจากทางด้านซ้ายมือเนาะมาขวามือ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น 90 แล้ว ตอนนี้องศาในการส่ายมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเลิกใช้งานแล้วกด1ครั้งเมื่อปิด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงลมที่เขาเคลมให้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 4 ระดับถูกไหมครับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งที่จะเป็นระดับที่โหมด safety เนาะ คือเขาเคลมไว้ว่าระดับ 1 เนี่ย ถ้าเราเปิดเนี่ย มันสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งหมด 50 ชั่วโมง ระดับ 2 20 ชั่วโมง ระดับ 3 9 ชั่วโมง ระดับ 4 5.5 ชั่วโมง และถ้าเปิดโหมด safety เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 19 ชั่วโมงนะครับ มาพูดถึงการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ โดยเวลาออกแคมป์เนี่ย ปกติเนี่ยแล้วแต่สถานที่เนาะ อย่างบางที่เนี่ยมันก็ร่มรื่น เราก็กลางวันเราก็ไม่ได้เปิด แต่เราอาจจะเปิดเป็นแบบกลางคืนบ้าง แต่โดยปกติเวลาผมเอาพัดลมตัวนี้ไปใช้นะครับ ผมจะเปิดพัดลมตัวนี้ในตอนกลางวัน ก็คือผมจะเปิดอยู่ที่แรงลมนะครับที่ประมาณระดับ 2 แล้วก็บางทีก็จะกดส่ายบ้างไม่กดส่ายบ้างแล้วแต่นะครับ ก็จะอยู่ใช้งานอยู่ประมาณสัก3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ2ชั่วโมง 3 ชั่วโมงประมาณนี้ ส่วนเวลากลางคืนเนี่ยผมก็จะไม่เปิดอยู่ที่ระดับ 2 เหมือนกัน เพราะว่าโดยที่ผมใช้งานจริงอ่ะระดับ 2 มันค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้ว แต่ว่าไม่ได้กดส่าย เราให้องศามันนิ่งๆ แล้วก็ปรับตำแหน่งให้มันพอเหมาะพอดีในการนอนเนาะ ก็จะนอนอยู่ที่ประมาณสัก7 ชั่วโมงโดยประมาณนี้นะครับ ก็พอตอนเช้าเนี่ยเรามาดูเช็คแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเหลืออยู่ที่เลเวลที่ 2 ก็คือประมาณ 60% เพราะว่าด้วยสเปคมันเองเนี่ยถ้าเราใช้งานอยู่ที่ประมาณระดับ 1เนี่ยมันอยู่ได้ 50 ชั่วโมงถูกไหมระดับ 2 ก็คือมันอยู่ได้ 20 ชั่วโมง ซึ่งจากที่ผมใช้งานอ่ะก็จะอยู่ประมาณเนี้ยราวๆบวกลบกันกลางวันกลางคืนอยู่ประมาณ10 ชั่วโมงแบตเตอรี่ก็เหลือ 50% ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดกลางวันเราเปิดให้แบบเฉพาะกลางคืนไปเลยเนี่ยพัดลมตัวนี้ก็สามารถ support การใช้งานได้ประมาณสัก2 คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเอาตัวนี้ถอดออกมาเป็นตัว power bank เองเนี่ยมันใช้งานยังไง แล้วก็ต่อเป็น USB Type A ตรงนี้นะครับ ปั๊บเสร็จแล้วเราก็กด on ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ไปเสียบเข้ากับตัวรับของมันที่เป็น Type C ทีนี้เรากด on ปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงาน ในขณะเดียวกันเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ เอาเจ้าตัว แบตเตอรี่ตรงนี้ใช้ power bank เราก็แค่หา USB ที่เป็น Type A เสียบเข้ากับโทรศัพท์ของเราก็ใช้งานได้แล้วครับ ตัวนี้นะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น 8 นิ้วใช่ไหมครับ มันสามารถที่เราสามารถที่จะขยับตรงนี้ได้ หมุนล็อกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถ ถอดหน้าพัดลมนี้ออกมาทำความสะอาดได้นะ นี่นะครับ เราก็ถอดออกมานี้ เราก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดพัดลมได้เหมือนพัดลมบ้านปกติเลยนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา 1,190 บาทเนาะก็คือเป็นพัดลมพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วก็มันจะมี option ให้เลือกอีกทั้งหมด 2 แบบก็คือ ซื้อพัดลมพร้อมแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,900 1,800 กว่า 1,900 ส่วนถ้าสมมุติว่าเราซื้ออย่างผมตอนแรกเนี่ยซื้อแค่แบตเตอรี่ 1 ก้อนก่อน แล้วต้องการซื้ออีกครั้งหนึ่งแบตเตอรี่ก็จะ อีกประมาณ 600 กว่าบาท นั่นแหละประมาณไม่แน่ใจเดี๋ยว ราคาทั้งหมดผมจะ add ไว้ใน description นะครับ ก็ ไปตามกันได้ว่ามีลิงก์การซื้อแหละ ถ้าสนใจก็คือซื้อตามลิงก์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับจะเป็นตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นยี่ห้อผมไม่แน่ใจว่า อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็คือลองไปดูใน Google มันอ่านว่า Mixua เนาะก็คือเป็นแบรนด์จีนนั่นแหละ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะเป็นความจุแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างในเลยนะครับ ไม่สามารถถอดมาเหมือนตัวนี้เนาะความจุอยู่ที่ 7,200 มิลลิแอมป์นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีให้เลือก 3,600 กับ 7,200 นะครับ มีให้เลือก 2 แบบ ผมก็เลยเลือกแบบที่แบบเยอะสุดไปเลย ซึ่ง มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็คือจะต่างแค่น้ำหนักแต่นิดๆหน่อยๆเรา
เจ้าพัดลมตัวนี้นะ มันจะมีความพิเศษก็คือนอกจากเป็นพัดลมแบบแขวนเนี่ย มันยังเป็นไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวหิ้วตรงนี้เนาะ
เราสามารถที่จะไปคล้องกับเต็นท์ก็ได้ นะครับ เนี่ยเราจะคล้องกับตรงมุมเต็นท์หรือว่าตรงจุดไหนที่เราต้องคล้อง แล้วก็ลมก็จะเป่าจากด้านล่างเนาะและก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีตรงรูตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่เป็นขาตั้งกล้องหรือขาอะไรได้ มันก็จะใช้งานเป็นเหมือนพัดลมแนวตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้นะครับ มันจะแถมรีโมทมาให้ด้วย เราสามารถจะสั่งการใช้งานผ่านทางรีโมทหรือว่าผ่านทางตัวเครื่องตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดทางตัวเครื่องก่อน โอเค เราจะห้อยตรงนี้ก่อนเนาะ กดค้างเลยครับ ปึ๊บพัดลมจะสตาร์ทแล้ว มันก็จะมีเริ่มพัดลมนะครับ จะมีทั้งหมด ที่เห็นเป็นขีดเนาะ จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 3 ระดับแต่เป็น 2 โหมด ก็คือระดับที่ 1 ระดับที่ 2 แล้วก็ระดับที่ 3 ส่วนถ้ากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ จริงๆไม่ใช่ระดับที่ 4 นะ มันจะเป็นโหมด safety เหมือนอันที่แล้วครับ ก็คือมันจะเป็น เหมือนกับว่าปรับเป็นโหมด safety ให้สามารถใช้งานได้เพิ่มขึ้น แต่ตัวเนี้ยไม่ได้บอกรายละเอียดว่าแต่ละระดับเนี่ยความแรง ของมันเนี่ยสามารถใช้งานได้เท่าไหร่ 1 ความแรง 1 ความแรง 2 ความแรง 3 เนี่ย แล้วก็ที่โหมด safety เนี่ยไม่ได้บอกว่ามันจะใช้งานได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าเราสมมุติกดปิดปุ๊บพัดลมแล้วก็แค่กด ค้างไว้ 1 ครั้ง พอค้างเสร็จปุ๊บไปตรงสถานะเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันจะดับลง แล้วก็ พอเรามากดตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานของไฟนะครับ ครับไฟมีระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ระดับที่ 3มีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ เราสามารถเปิดพร้อมกันใช้งานพร้อมกันได้นะครับ ก็คือ เราจะเกิดเป็นพัดลมก่อนเปิดพัดลมปุ๊บเป็นระดับที่ 2 แล้วไฟก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะก็คือมันสามารถใช้งานทั้งไฟทั้งพัดลมพร้อมกันได้นะครับ ก็คือสะดวกเวลาที่เราแบบไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราก็ห้อยไว้นะนอนในเต็นท์ห้อยไว้ สามารถเปิดพัดลมที่เป่าจากด้านบน แล้วก็สามารถเปิดเป็นไฟหาของ เวลาเราจะนอนก็ปิดได้นะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างสะดวก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมาก ส่วนมากผมจะใช้ตัวนี้ในการแบบนอนกลางคืนนะเนาะ เพราะว่าพอห้อยไว้กับเต็นท์เนี่ย ลมที่พัดมาจากด้านบนอ่ะ มันจะกระจายแรงลมได้ดีกว่า ตัวสีดำที่รีวิวเมื่อกี้ครับ ทีนี้จะมาดูว่าถ้าใช้รีโมทไงบ้าง อันดับแรกครับเรากด on ก่อน ปั๊บ กด on เสร็จปุ๊บ พัดลมก็จะหมุนใช่ไหมถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเพิ่ม speed ของพัดลมเห็นไหมครับ1 1 2และ 3 แล้วก็เป็น safety แล้วในขณะเดียวกันถ้าเรากดตรงนี้เป็นไฟ ก็จะกด on ไฟระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 แล้วก็ปิดไฟ เวลาเราต้องการปิดพัดลม เราก็แค่กด power off ตรงนี้ปุ๊บ พัดลมก็จะดับแล้วนะครับ ก็อย่างนี้ก็คือมันสะดวกเลย เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราแขวนพัดลมไว้ใช่ไหม แล้วถ้าเราไปเอื้อมติดปั๊บพัดลมมันจะกระแทกมือ เราก็ใช้เป็นรีโมทตรงนี้ได้นะครับ มันไปช่วยเป็นการ safety เหมือนกันเนาะ ที่บอกนะครับ นอกจากมันสามารถที่แขวนได้แล้วเนี่ย มันก็จะมีตรง ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือสมมุติเรามีขาตั้งกล้องเนี่ย เราก็มาหมุน ขาตั้งกล้องไปเลยครับ อันนี้ผมเป็นแบบขาตั้งกล้องเนาะ แล้วเราก็ใช้งานแบบนี้ได้เลย พอใช้งานแบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดใช้งานนะครับ ตัวสัญญาณเนี่ยมันอยู่ด้านบนเนาะ เราจะต้องให้รีโมทอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เปิด on ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็เลือกปกติเลยครับ แรงลม เนี่ยแรงลมเพิ่ม on ไฟ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะไฟก็จะมาเนี่ยพัดลมพร้อมไฟด้วยเนาะ นี่อันนี้คือแรงระดับ3นะครับก็จะแรงประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ หรี่แล้วก็ปิด ปึ๊บ โอเคประมาณนี้แต่ถามว่าตรงเนี้ยด้วยที่ความที่มันใบเป็นพลาสติกอะเวลาโดนอะมันก็จะไม่ค่อยแบบ เจ็บเท่าไหร่หรอกแล้วเวลาโดนปุ๊บมันก็จะหยุดกรึกมันไม่ได้แบบปุ๊บบาดเลยนะมันก็จะแบบมันดีกว่าที่เป็นโลหะนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการใช้งานบ้างซึ่งที่ผมบอกว่าคือปกติผมใช้พัดลมตัวนี้ในการนอนเวลาอยู่ในเต็นท์หรือว่าผมนอนใน camper van หรือว่า SUV camper นะครับผมก็จะเอา อย่างในกรณีของ camper van เนี่ยมันจะมีที่ติดข้างบนผมจะห้อยอย่างนี้ทั้ง camper van ทั้ง SUV ทั้งทุกอย่างเลยก็จะห้อยอย่างนี้เนาะ ผมก็จะเปิด พัดลมอยู่ที่ระดับที่2แล้วก็ระยะเวลาในการนอนเนี่ยก็ประมาณอย่างที่บอกก็อยู่ประมาณสัก7ชั่วโมงหรือประมาณนี้นะครับตื่นเช้ามาเนี่ยระดับแบตเตอรี่อ่ะลงมาแค่ขีดเดียวเอง ซึ่ง ถือว่ามันกินพลังงานค่อนข้างที่จะน้อยนะนั่นหมายความว่าพัดลมตัวนี้อาจจะสามารถรองรับการนอนแบบ7ชั่วโมงประมาณ3คืนได้เลย ก็ผมก็คือจะเวลาใช้งานจริงอย่างที่บอกผมก็จะเอาเจ้าพัดลมตัวเล็กตัวนี้เนาะพร้อมกับอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวนี้ผมก็จะเอาไปคู่เลยก็จะใช้งานส่วนมากนะเวลาใช้งานก็คือตัวเนี้ย จะเปิดในตอนกลางวันถ้าในกรณีที่เราไปแคมปิ้งแล้วมีปลั๊กต่อผมก็จะเอาแบตเตอรี่ออกแล้วก็เสียบไปโดยตรงมันก็จะใช้งานได้แบตเตอรี่ผมก็จะเก็บไว้ในกรณีฉุกเฉินอย่างที่ไหนที่มันไม่มีที่เสียบปลั๊กเราก็ใช้แบตเตอรี่ของมันนะครับสามารถที่จะเปิด กลางวันหรือกลางคืนก็ได้แต่ตัวมากกลางคืนเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักอย่างที่บอกก็คือถ้าเราแขวนไว้ด้านบนเนี่ยการกระจายของลมมันค่อนข้างดีกว่า นอกจากบางที่ร้อนจริงๆเนี่ยผมก็จะเปิดทั้ง2อันนะควบคู่ไปอาจจะเปิดตัวนี้เป็นเบอร์1แล้วตรงนี้เป็นเบอร์2ช่วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับพัดลมพกพาในการแคมปิ้ง2แบบ2สไตล์นะครับราคาก็จะ ต่างกันครึ่งๆตัวนี้นะครับผมได้มาในราคาอยู่ที่400กว่าบาทเนาะเดี๋ยวก็ทั้งหมด2ตัวนี้ผมจะส่งรายละเอียดในการซื้อลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ จบเรียบร้อยนะครับกับ Camping Gear EP ที่ 6 กับพัดลม 2 แบบนะครับซึ่งทั้ง 2 แบบนี้นะครับผมก็จะพกออกทริปไปด้วยกันตลอดนะครับเพราะว่าจะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะครับดูว่าณตอนนั้นเราจะใช้ตัวไหนมานะครับซึ่งต้องบอกว่า 2 แบบนี้มัน ค่อนข้างที่จะ เล็กเบาพกพาง่ายนะครับก็ พกพาได้สะดวกไม่ได้เปลืองพื้นที่หรือไม่ได้แบกน้ำหนักจนเกินไปนะครับถ้าสนใจสินค้าก็ดูที่ description นะครับตามได้เลยเนาะส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ